สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ไทยนิวส์ออนไลน์นะคะ จะมานำเสนอเรื่องราวของคุณอิงอิงค่ะ ที่เธอเนี่ยได้มีการโพสต์เรื่องราวน่าจะเกี่ยวกับข่าวคุณเติ้ลนี่แหละค่ะ จากกรณีที่คุณนิวนิวนะคะ แฟนสาวของนักแสดงหนุ่มอย่างคุณเติ้ลธนพลค่ะ เธอเองเนี่ยได้มีการออกมาโพสต์ข้อความนะคะ บอกว่าตัวเองเนี่ยถูกทำร้ายจากคนที่รักค่ะ ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ในขณะที่แฟนหนุ่มอย่างคุณเติ้ลเนี่ยก็ออกมาพูดเหมือนกันนะคะ ออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันค่ะว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำนะคะ มันเป็นเพียงแค่การยื้อยุดฉุดกระชากกันมากกว่า ไม่ใช่การลงไม้ลงมือนะคะ ซึ่งเกิดจากเรื่องที่มันเป็นปัญหาซ้ำๆซากๆคุยกันไม่รู้เรื่องค่ะ จากนั้นก็มีกระแสข่าวออกมานะคะ บอกว่าคุณเติ้ลแหละที่หึงนิวนิวนะคะ ที่คุณนิวนิวไปเรียกทนายไพศาลว่าพ่อค่ะ แล้วทนายไพศาลเองนะคะ ก็เป็นคนที่ทำคดีให้กับคุณนิวนิวด้วย ก็เลยทำให้แบบโมโห แล้วก็เกิดบันดาลโทสะไปค่ะ กระทั่งในเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมานะคะ คุณเติ้ลธนพลเนี่ยแล้วก็คุณนิวนิวแฟนสาว รวมถึงทนายความของคุณนิวนิวค่ะ ก็ได้มีโอกาสไปออกรายการโหนกระแสนะคะ นั่นก็เป็นรายการของคุณหนุ่มกรรชัยค่ะ เพื่อที่อยากจะเคลียร์เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะคะ โดยคุณเติ้ลเองค่ะ ก็ยอมรับแบบแมนๆเลยนะคะ บอกว่าตัวเองนี่แหละทำร้ายร่างกายแฟนสาวจริงๆ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเกิดภาพมันตัดไปนะคะ มันจำอะไรไม่ได้ ก็เลยมีการให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้บอกว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกาย แต่จริงๆแล้วเนี่ยยอมรับว่าทำจริงๆค่ะ พร้อมกับมีการหอบดอกไม้นะคะ ไปขอโทษแฟนสาวกลางรายการด้วยนั่นเองค่ะ ล่าสุดนะคะ เหมือนจะเป็นเมื่อวานค่ะ ก็คือวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ คุณอิงอิง อิงณภัสร์ค่ะ เธอเองเนี่ยได้มีการโพสต์ Facebook แสดงความคิดเห็นเรื่องดังกล่าวด้วยนะคะ หลังจากได้มีการฟังข่าวของคุณเติ้ลแล้วก็คุณนิวนิวค่ะ โดยมีข้อความนะคะ บอกว่าฟังข่าวเติ้ลนิวนิว นึกถึงตัวเองตอนหัวแตกปากระบม เส้นเลือดในตาแตก ตาเขียวตัวช้ำ ผู้ชายทำร้ายผู้หญิงโคตรไม่เป็นสุภาพบุรุษเลย ก็เรียกได้ว่าเธอเองน่าจะเคยเจอเหตุการณ์ประมาณนี้มาก่อนนะคะ ท่ามกลางเหล่าบรรดาชาวเน็ตค่ะ หลายๆคนก็พอเห็นเธอโพสต์ใช่ไหมคะ เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิว แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม